กลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินกันอีกครั้งหนึงครับวันนี้ศึกเพชรยินดีครับช่อง True for You วันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินตรงนี้มวยทีวี4คู่นี่ผ่านไปแล้วเกือบทุกคนนะเหลือแค่แอดเทวดาแค่1ปอนด์นั้นอ้าวเดี๋ยวมาดูหน้ากระดานกันหน่อยวันนี้ใครเป็นใครบ้างอ้าวสวัสดีพี่โอด้วยสวัสดีพี่น้อยบ้านโป่ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่นัทรอก่อนนะเอาพี่น้อยก่อนเราพี่น้อยคนแรกเลย
ครับผม ครับผม
พี่น้อยวันนี้เป็นไงบ้างผลงานคิดว่าในระหว่างสายโลหิตกับขุนนรงค์ในคู่แรก
วันนั้นสายโลหิต ชนะน็อกมาที่รัชดา
ครับผม
แต่ก่อนที่จะชนะน็อกมาก็ เห็นลางๆแล้วเริ่มเป็นตัวแพ้แล้ว
เห็น แล้วเป็นจะแพ้ใช่ไหม
จังหวะขึ้นมาแล้วไปลักไก่หัวก้านคอทีเดียวหลับเลย
หลับเลยวันนี้ออกอะไรเอา
ครับผม วันนี้ต้นๆผมชอบขุนนรงค์
ขุนนรงค์ยาวกว่าใหญ่กว่าไหมคิดว่า
ก็หลากหลายกว่า
หลากหลายกว่านะ
จังหวะคีบตีจังหวะอะไรก็ดูจะได้
ออกไปที่หมวดดาบคิดเลยนะ
ครับผมชอบขุนนรงค์
ของดาบคิด อ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งเลือกเลยสี่คู่ทีวีเนี่ย
ผมชอบแพรวพราวครับ
โอ้โหนี่สีเสื้อใหม่ด้วย
ชอบแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับ อาจจะไม่มีสไตล์นิดนึงแต่ลูกฮึดลูกอะไรดู
กำลังใจเป็นเลิศ ลูกบ้าบิน
ใช่
ลูกบ้าลูกบอเยอะแพรวๆนี่นะ
เพราะว่าเจ้าเพชรมาก็ไม่ใช่มวยจัดจ้านไหนมากมายแต่คนแรกกันสนุกอะนะ
ก็เลยชอบไปที่
ชอบแพรวพราวครับ
แพรวๆสองตัววันนี้คือคุณณรงค์กับแพรวๆนะโอเคขอบคุณพี่น้อยมากน้ำพริกยังไงน้ำพริกเหมือนเดิมไหม
ตอนนี้สองตัว ครับผมชอบสองคน ครับผม น้ำพริกคุณนนท์ยังจำหน่ายอยู่นะครับยังไม่ปิดโรงงานนะครับผม
ฝากเบอร์โทรหน่อย
ครับผมเบอร์โทรก็ 063-093-5952 นะครับคุณนนท์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากอร่อยมากเอาพี่โอ
ครับผม วันนี้ผมชอบสองคู่นะ
ครับผม
คู่แรกสายโลหิตมวยชนะมาตลอด
ไปทางเดียวกันเลย
กำลังได้ใจครับ คู่ที่สอง ตัวที่สอง
ก้าวกระดาษของสารวัตรออส
มีชนะมาตลอดเหมือนกัน
ห้าไฟตัว
ชอบของสด
อ๋อสดจากสวนเลย
จากสวนเลยจากไร่เลยเนี่ยก้าวกระสายโลหิตเนี่ย
เอาก้าวกระดาษนี่ถือว่าพูดถึงเนื้อตัวรูปร่างเป็นรองเพชรอ่าวไทยเยอะนะ
แต่มีนี่
มีหมัด
แต่เพชรอาไทยโดนไม่ได้
โดนไม่ได้โดนแล้วมีโอกาสนอนสูง
นอนสูงนี่คือการขึ้นชั้นละการทำงานของเพชรยินดีเขาแล้ว
แต่เมื่อเช้าผมสอบถามเพชรอ่าวไทยวันนี้น่าจะหลากหลายอาวุธเห็นว่านะ
แต่ วันนี้มีหมัด
มีหมัดเป็นสู้กับเพชรอ่าวไทยวันนี้พี่โอออกสายโลหิตกับ
ใช่ครับใช่ ก้าวกระ
ก้าวกระดาษสอง
แถมไปตัวหนึ่ง
แถมด้วยนะลมร้อน
ลมร้อน
มันดียังไงลมร้อนเนี่ยลมร้อนสีเสื้ออะไรวันนี้
ใช้ สอรัตนรุ่งโรจน์
อ๋อ สอนแล้วอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ครับเป็นเด็กที่น่าสงสารนะ
เคยเห็นไหมนะเคยเห็น
ต่อยกับเราประจำ
อ๋อ
ได้อาชีพไฟไทย50,000
50,000วันนี้ชก2 นาทีนะ
ใช่ครับใช่
อายุก็ไม่น่าจะถึง15มั้งคุณดิ
ไม่น่าถึง
14 อ่ะพี่โอฝาก
14นะครับ สายโลหิต
ก้าวกระดาษ
ก้าวกระแถมด้วยลมร้อน
โอเคขอบคุณพี่โอมากเอาพี่นัทเชิญครับนี่
ครับ
เห็นคิวอยู่ผม
พี่นัทเนี่ยครับนี่เอาพี่นัทเพชรยินดีครับ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับวันนี้รายการศึกเพชรยินดีนะครับจัดโดยนายน้อยโปรโมเตอร์นักเดชวชิระ
อ่ะฮะ
รัตนวงศ์นะครับ
ครับผม
18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ for you
วันนี้ ต้อง3คู่ของพี่น้อยอ่ะ
ของผมไม่นัดเหรอของผมเหรอ
เอาพี่นัทอ่ะ
ผมอะนะผมก็ชอบหมดเลย นี่สูงยาวเขาดี
ครับผม
สูงยาวเขาดี
ครับ
สูงยาวเขาดีอันนี้
ครับ
สัดส่วนดี
สัดส่วน
สมส่วน
สมส่วน
ผมบอกเลยวันนี้มันทุกคู่
ได้เสีย
มันทุกหยดเลยบอกให้เลยว่าเปิดหัวนี่ก็ต้องมันแล้วแหละ
ครับผม อ่ะเลือกเลยคู่แรกไปทางไหน
นะ ชอบเลยนะชอบไทโทน
เจ้าชายโทนนะ
นะ กับก้าวกระหลัดนะครับสองคนน่ะคู่เนี้ยผมว่า
นี่
ชิงดำ
พี่นัทออกไปที่ชายโทนนะชายโทนวรุชา
ใช่ไทโทน
ช่วงหลังก็ช่วงนี้
ชอบมวยเป็นคนที่ชอบมวยซ้ายนะครับแล้วก็ชอบก้าวกระหลัด
ก้าวกระดาษที่
อย่างที่พี่โอบอกเขามีอะไรที่หนักๆอยู่ครับผม
หมัด หัวจิตหัวใจดีกว่าแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
บูทน่าจะบูทดีกว่า
ก็น่าจะ ตลอด5 ยกครับผม
ส่วนผู้เอกไม่ต้องบอกยังไงก็ต้องเชียร์มวยแพ้แล้ว
คู่เอกเนี่ยนะจริงๆนะรักพี่เสียดายน้อง
ฮะ
เพราะวันนี้ตอนแรกดูเนื้อตัวแพรวพราวตอนเช้าเนี่ยแอดเทวดามาสายหน่อยพอเห็นแอดเทวดาแล้วก็อดที่จะชอบแพรวพราวไม่ลง
ดีกว่า
ก็คือว่าเนื้อตัว คนนี้น่าจะดีฝ่าแต่ส่วนแพรวพราวเนี่ยวันนี้มาน้ำหนักสบายๆลดแบบหน้าตาสดใสเหมือนกัน
ดีกว่านะ ครับ
นะครับแต่ก็รักพี่เสียดายน้องก็แล้วกันเอาว่าเชียร์ทั้งคู่
ตอนนี้ เข้าไปก่อนค่อยขยับขยาย
ถ้าเข้าก่อนก็ต้องเข้าแพรวพราวแล้วออกตัว
แล้วค่อยไปโต๊ะขยับขยาย
ใช่ครับ
ฝากช่อง YouTube ของพี่นัทเพชรยินดี
ของพี่นัทก็เดี๋ยวติดตามนะครับตอนเช้านี้ก็จะทำคลิปหนึ่งคลิปครับก็ฝากด้วยครับ
ครับ
NATTEE นะครับ
นัทที
นัทที Channel ครับนะครับ YouTube นะครับกดมาได้เลยครับ
โอเค ครับขอบคุณมากครับพี่นัท
ครับสวัสดีครับ
มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับวันนี้ศึกเพชรยินดีนะ23 มีนาคม 2566 ครับนายณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์วันนี้ทูโพยูยิงสด4คู่นะ4คู่แรกส่วนทางเพจก็2 ทุ่มครึ่งเอามาดูคู่แรกเราสายโลหิตนะครับสายโลหิตนี่ไฟเตอร์มวยไทย111เมื่อเช้ามา 111.8 นะเจอกับขุนนรงค์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมก็มา 111.8 ลดไปคนละจุด8ผ่านฉลุยครับคู่ที่2นี่ชายโทนวรุชาครับ122มา 122.8 เจอกับเพชรเซนเก่งบอยสงขลา122มา 121.5 นะแต่ว่าชายโทนในลดจุด8ลดไปแล้วมากลับมาเหลือ 121.5 เท่าเพชรแสนเก่งเลยสำหรับคู่ที่2นะครับ ส่วนคู่รองครับเพชรเอาไทยพอพิเศษยิมหรือว่าเพชรเอาไทย หมดสมบูรณ์เลยนะเจอก้าวกระดัดสอเทียนโพนี่132กับ133นะว่าเช้าเพชรอ่าวไทยมา 133.4 นะลดไป 1.4 ส่วนก้าวกระดัดมา 133.7 ลดไปจุด7ผ่านฉลุยครับสองรอบนะก้าวกระดัดรอบอีกรอบนะก็เหลืออยู่ 0.3 ก็ผ่านเอามาดูคู่เอกครับมาแล้วครับแพรวพราวเพชรยินดีครับพี่หรือว่าแพรวพราวมวยเด็ด789หรือว่าแพรวพราวเพชรสายฟ้านี่ฮะสีเสื้อใบเนี่ย115เมื่อเช้ามา 115.8 เจอกับแอดเทวดาตองรัตน์เมื่อเช้ามา ช่างใน 116.3 ลด 1.3 สำหรับแอดเทวดาที่ยังไม่ผ่านนะ คู่6:15 น.ฝากไว้นะครับหน้าเพจใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมนะหน้าเพจประเด็นมวยไทยอย่าลืมกดติดตามนะไลฟ์ที่ไหนขึ้นที่นั่นแล้วก็ช่องยูทูบฝากไว้ด้วยครับมวยไทยมวยเด็ด TikTok ก็เหมือนกันเอาวันนี้เฮงรวยกับศึกเพชรยินดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ